รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมา พร้อมรับผิดชอบทุกอย่างหากทีมยังเริ่มฤดูกาลหน้าได้อย่างย่ำแย่อีกครั้ง นายใหญ่ชาวโปรตุเกสเพิ่งเข้ารับตำแหน่งกลางซีซั่นนี้ แต่ผลงานของปีศาจแดงกลับไม่กระเตื้อง แถมแย่ลงจนร่วงไปอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง เป็นการแพ้ในลีกมากที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แม้ยังมีลุ้นถ้วยยูโรปาลีก โดยจะชิงกับสเปอร์ที่ฟอร์มไม่ได้ดีนัก แต่อโมริมก็ย้ำชัดว่าเกมชิงถ้วยไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ โดยอโมริมกล่าวว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของสโมสร ฤดูกาลหน้าห้ามพลาดอีก ถ้าเรายังเริ่มต้นได้แย่เหมือนเดิม ไม่มีพัฒนาก็พร้อมที่จะหลีกทางให้คนที่เหมาะสมกว่ามารับช่วงต่อ เขายืนยันว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะต้องเสริมความแข็งแกร่งและเตรียมทีมให้ดีกว่าเดิม ไม่ใช่เพื่อผลการแข่งขัน แต่เพื่อทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเอง